สวัสดีจ้า สาวยโสมาละจ้าพี่น้อง มื้อนี้ตำบักหุ่งคือเก่าจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้สิมาโชว์ฝีมือตำบักหุ่งสู่พี่สู่น้องเบิ่ง ขี้หนู ใส่จัก 15 เม็ดพอเนาะ ห่วย โอ้ย กระเทียมบ่ตาย บักกอกก็มีเด้อจ้า บักกอก ซื้อมาแต่ร้านไทย บักกอกหน่วยนี้ หน่วยละ 6 เหรียญ หน่วยละ 24 บาทบ้านเฮาเด้อจ้าพี่น้อง ของดีของแพงเด้อจ้านี่ ผู้ใดมีต้นบักกอกอนุรักษ์ไว้แน่เด้อจ้า ของดีของแพง แพงอีหลี หากินก็ยากอยู่ต่างประเทศ แพงอีกต่างหาก นี่บักเขือนี่ ส่งขายต่างประเทศเด้อจ้ะ บักเขือคืนเหลืองบ้านเฮานี่ สองหน่วย 40 บาทจ้ะ สองหน่วย 40 บาท สาวยโสใส่หน่วยเดียวพอ มันแพง เที่ยวหน้าจั่งใส่อีกหน่วยหนึ่ง ขายดีบักเขือ บักเขือเหลือง บักนาวหน่วยละ 40 บาทบ้านเฮาเด้อจ้าพี่น้อง เลยนะ น้ำตาลจ้า ใกล้สิเบิดแล้วจ้า อันนี้ผงชูรสจีนเด้อจ้ะ มาจากเมืองจีนน่ะ นัวคือบ้านเฮาคือกันจ้ะ แต่ว่าสู้บ้านเฮาบ่ได้ อายิโนะโมะโตะ ใส่หลายก็บ่เป็นหยังจ้ะ ใส่หลายแซ่บหลาย นี่ ปลาร้าพี่ไม้ 35 เหรียญ 35 เหรียญ เป็นเงิน 100 กว่าบาทเด้อจ้ะ ปลาแดกขวดละ 100 กว่าบาท ซื้อมาใหม่ๆ พี่น้อง ใส่ทัพพี น้ำปลาตราทิพรสจ้า หอม เตะดังท่วงท่วง โอ้ พริก โอเค มาก่อน แล้วละจ้าพี่น้อง หอมบักกอกกับบักเขือคืน เป็นจั่งใดพี่น้อง สีสัน โอ้ย ไก่ย่างก็มีเด้อจ้า มื้อนี้ไก่ย่างสูตรสาวยโส ไก่อบสมุนไพร ไก่ย่างสมุนไพรคือเก่าละจ้ามื้อนี้ แต่ว่ามื้อนี้สีงามกว่ามื้อนั้นแหน่จักหน่อย <laughs> มาเด้อพี่น้อง มากินนำกันจ้า
สวัสดีครับ บ่าวยโสครับผม
สวัสดีจ้า สาวยโสจ้า สวัสดีอีกรอบสอง <laughs> ได้หยังกินมื้อนี้
คือเก่าครับ ส้มบักหุ่งหมดปี
เอ้า ส้มบักหุ่งน่ะเมนูสุดยอดฮิตแล้ว อยู่เมืองนอกกันส้มบักหุ่งนี่โว้ย เมนูสุดยอดฮิตแล้วจ้ะพี่น้อง
ส้มบักหุ่งนำกันเด้อครับผม
หอม มาเด้อพี่น้องจ้า กินตำบักหุ่งกับสาวยโสเด้อจ้า บ่าวสาวยโส นี่สาวยโสปิ้งไก่มาจ้ะพี่น้อง ปิ้งไก่เป็นโต หอมเนาะ ซิมเบิ่ง บ่าวยโสบ่ทันได้ซิมฝีมือสาวยโส แซ่บบ่
แซ่บๆ ครับ มาเด้อพี่น้อง
บ่แซ่บบ่ได้เด้อ <laughs> ต้องว่าแซ่บ แซ่บอีหลีจ้า แซ่บอีหลีจ้าพี่น้อง ข้าวปุ้น มื้อนี้มีอันตำบักหุ่งมื้อนี้พิเศษแน่มีใส่บักกอกแล้วก็ บักเขือเหลืองบักเขือคืนเหลือง
ครับ
หอม บักกอกใส่ตำบักหุ่งบ่ได้หาซื้อได้ง่ายๆเด้ หน่วยละ24 บาทบ้านเฮา โดนๆเทื่อสิมีมาขายเนาะจ้ะ ผักกระถินช่วงนี้ก็
ผักกระถิน
หายากแล้วเนาะ
ครับ
เขาเอิ้นว่าอิหยังก็ฤดูใบไม้ผลิหน้าหนาว
ครับ
<laughs> อ้าว
ครับ
มันคือเว้าน้อยแท้มื้อนี้
หิวข้าวครับ
หิวข้าว บ่าวยโส
เมื่อย
เมื่อยเฮ็ดงานเมื่อยหิวข้าวแฮงพี่น้อง เว้าน้อยแน่มื้อนี้
ตำส้มบักหุ่งอยู่ ตำส้มบักหุ่งเดี๋ยวจะได้กินท้ายกล่องพี่น้องเอ้ยซื้อกล่องให้ว่าซั่นปล่อยไปนำกันปะนะ
กว่าสิมาเฮ็ดคลิปได้ กว่าสิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้ชมแต่ละคลิปนี้ <laughs> โห ขอน้ำขอเนื้อบอม
เข้าอยู่ครับ
มาเด้อพี่น้องจ้า เดี๋ยวสิว่าบ่เอิ้น ยั่วๆจ้า แซ่บบ่ล่ะ
แซ่บนะครับ
โอ้คือบอกหน่อย บ่าวยโสหิวของแห้ง เว้าหน่อยๆพี่น้อง ฝาก
กะละ
ก็บ่มีหยังหรอกพี่น้อง บ่าวสาวยโสกะช่วงนี้เฮ็ดงานบ่ค่อยได้หยุดเนาะจ้ะ กะบ่ได้ไปเฮ็ดคลิปทางนอกเนาะจ้ะ กะขอบคุณพี่น้องที่มาให้กำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวสาวยโสเด้อจ้ะ ล้นหลามอีหลีจ้ะ ขอบคุณคำชม คำชมว่าบ่าวสาวยโสน่าฮักแฮงซั่นๆ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณอีหลี ช่วงนี้บ่าวสาวยโสก็สิเฮ็ดคลิปกินอยู่ห้องก่อนเด้อจ้ะ เพราะว่าบ่ทันได้หยุดงานเนาะ ถ้ามีโอกาสได้หยุดงานพร้อมกัน เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเที่ยวหม่องหั้นหม่องนี้นำกันจ้ะ